สวรรค์มี อยู่ที่ใจ ใสพิสุทธิ์ เพียงเราหยุด ไม่อยากได้ ของใครเขา เพียงเราพึง พอใจ ในของเรา จะคว้าเอา สวรรค์ได้ ไว้ครอบครอง
เริ่มต้น ปฏิบัติธรรมเจริญสติ ซึ่งดูแล้วก็เป็นเรื่องเก่าๆ เดิมๆแต่ว่า เก่าๆเดิมๆเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ล้าสมัย ที่ไม่ล้าสมัยเพราะว่าอะไร เพราะว่าการเจริญสติ มันเรื่องเกี่ยวกับความสุขความทุกข์ เกี่ยวกับชีวิตของเรา เกี่ยวกับกายเกี่ยวกับจิตของเรานะ อันนี้ถือว่าไม่ล้าสมัย ถ้าล้าสมัยแล้วก็ปัจจุบันต้องไม่มี แต่ปัจจุบันเนี่ย เรายังมีกาย มีใจ ยังต้องมีสุขมีทุกข์ เราจึงจะไม่ต้องมีสติ ควบคู่ไปกับชีวิตของเรา นี่ถือว่าเป็นชีวิตที่ไม่ประมาท โดยปกติแล้ว ชีวิตที่ประมาทเนี่ย มักจะส่งจิตส่งใจ ให้ออกนอกตัวอยู่เสมอๆไหลไปกับอารมณ์ต่างๆที่มากระทบทางตาทางหูเป็นต้น ไปกับความคิด ไปกับกิเลส ไปกับผู้อื่นสิ่งอื่น นอกตัวเราอันนี้ถือว่าเป็นการส่งจิตส่งใจ ออกนอกชีวิตของเราอันนี้ประมาทแล้ว ดึงกลับมาไม่เป็นไร ดึงจิตดึงใจกลับคืนมาสู่ชีวิตของเรา ให้เป็นชีวิต ที่แท้จริงที่อยู่กับปัจจุบัน ทำความรู้สึกตัว รู้ตัวอยู่เสมอ ที่กายที่ใจของเราเนี่ยเป็นปัจจุบันอยู่กับตัวเรา อันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ดูกายเคลื่อนไหว หรือจะมาดูจิตใจที่มันคิดมันนึกก็ได้การดูเนี่ย ดูในทางธรรมเนี่ย คือความรู้สึกตัวนั่นเอง คือรู้ ทำความรู้สึกตัว เอาจิตเข้าไปรู้เนี่ย รู้กายที่มันกำลังเคลื่อนไหว ให้รู้สบายๆรู้เฉยๆรู้เล่นๆ อย่าไปเพ่งอย่าไปเครียด กับการที่เราจะมีสติระลึกรู้ลงไป รู้ลงไปที่ความรู้สึก ที่กายกำลังเคลื่อนไหว อาการที่ไหวๆเคลื่อนไป อันนี้มันไม่มีชื่อหรอก มันมีแค่อาการ มีแค่ความรู้สึก อย่าไปรู้ว่า มือกำลังคว่ำกำลังหงายอันนั้นเป็นตัวสมมุติรู้ลงไปที่อาการที่กำลังไหวๆเคลื่อนอันนี้แหละ คือรู้ที่ตัวปรมัตถ์เลย เห็นกาย สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวใคร เป็นเพียงสิ่งที่มาให้เราระลึกรู้เท่านั้น ชื่อว่าเห็นกายในกาย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เรียกว่าเป็นการเห็นกายในกาย รู้ลงไปเรื่อยๆแม้กระทั่ง เวทนา ความเจ็บ ปวดเมื่อยชา ให้เรารู้ลงไปในอาการของมัน อาการของเวทนานั้นก็มีอาการตึงๆหนักๆชาๆ อันนี้แหละคืออาการ อย่าไปรู้มันว่ามันมาจากไหนทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย รู้ในสมมุติแล้วมันจะลึกไปแล้ว เรารู้แค่อาการที่มัน ตึงๆเมื่อยๆหนักๆนี่แหละคืออาการ คือรู้ที่ความรู้สึกของเวทนา บางครั้งเราเกิดความคิด นึกขึ้นมาเนี่ย ถือว่าเป็นการรู้จิต ความคิดอย่าไปรู้ในเรื่องราว อย่าระลึกรู้ลงไปในเรื่องราวของความคิด รู้ ที่อาการฟูฟู แฟบแฟบ นี่แหละคืออาการของความคิด รู้ในความรู้สึกเหล่านั้น จะเป็นตัวปรมัตถธรรม ไม่มีชื่อ ไม่มีความหมาย ไม่มีสถานที่ ไม่มีที่ตั้ง มีแค่อาการที่มัน ฟูฟูแฟบแฟบ นั่นแหละคือ ความรู้สึก ของจิต หรือบางครั้งมันเกิดความง่วง ถ้ามันเกิดความง่วงขึ้นมา เราอย่าเข้าอยู่ในความง่วง ระลึกรู้ลงไปในความง่วงนั้นมีสติลงไป ความง่วง มีอาการที่มัน มึนๆซึมๆไม่แช่มชื่น สังเกตดูอาการเหล่านี้นะ อันนี้คือความรู้สึกของความง่วงเป็นธรรมะ เนี่ย ระลึกรู้ลงไปในความรู้สึก ที่มันมึนๆไม่แช่มชื่น เนี่ยหนักๆกำลังจะครอบงำจิตใจเรา นี่แหละคือความรู้สึก จะว่าเห็นธรรมในธรรมก็ได้ เห็นธรรมสักแต่ว่าธรรม คือธรรมะ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา กายก็ดี เวทนาก็ดี จิตก็ดีธรรมก็ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้ เป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่ามาให้เราระลึกรู้เท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ให้เรามีสติระลึกรู้ลงไป ที่เขาบอกว่า เห็นธรรมเป็นภายในเห็นธรรมเป็นภายนอก เห็นเวทนาเป็นภายในเห็นเวทนาเป็นภายนอก เห็นจิตเป็นภายในเห็นจิตเป็นภายนอก เห็นกายเป็นภายในเห็นกายเป็นภายนอก ก็คืออะไร ภายในคือที่ตัวเรา ภายนอกคือที่ผู้อื่น แต่ว่าไม่ได้ไปดูผู้อื่นนะให้ดูที่ตัวเรา เราจะรู้ว่า กายของเราเป็นยังไง กายของผู้อื่นก็เป็นเช่นเดียวกัน เวทนาของเราเป็นยังไง เวทนาของผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน จิตใจของเราเป็นอย่างไร จิตใจของผู้อื่นก็มีลักษณะเหมือนกัน ธรรมะ ที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรเช่นความง่วงเนี่ย ธรรมะที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นก็เป็นเช่นเดียวกัน ให้ดูที่ตัวเรา เราก็จะเข้าใจผู้อื่น ดูที่ตัวเราเป็นหลัก นี่แหละคือ เห็นกายในกาย เห็นกายเป็นภายในเป็นภายนอก คือที่ตัวเราและกับผู้อื่น ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปเนี่ย ให้เข้าถึงตัวสติปัฏฐานที่แท้จริง คือรู้สึก ลงไปที่อาการต่างๆที่กายที่เวทนา ที่จิตที่ธรรม จะทำใจให้เราเป็นปกติ จิตที่เห็นอาการต่างๆเนี่ย จิตต้องเป็นปกติ ถ้าจิตเป็นปกติแล้วก็ ถือว่าเข้าถึงตัวสติปัฏฐานแล้ว หลักสำคัญของการเจริญสติก็คือ มีสติ มีความเพียรมีปัจจุบัน รักษาใจให้เป็นปกติ ไม่มีความยินดียินร้าย จิตที่ไม่ยินดียินร้ายนั่นแหละคือธรรมะ จิตมันหยุดแล้ว แค่เพียงรู้เฉยๆบางท่านอาจจะถามว่า แล้วอย่างนี้จะเกิดปัญญาได้อย่างไร ปัญญา คือการรู้เท่าทัน ในกองสังขาร คือที่กายที่ใจของเราเนี่ย เรารู้เท่าทันแล้วเราถ้าว่าเราเกิดปัญญาแล้วจะไปหาที่ไหน ทุกข์ไม่เกิด ทุกข์ไม่เกิดแล้วจิตที่เป็นปกติ เราจะสงสัยว่าดับทุกข์ได้อย่างไร ก็ดับแล้วในปัจจุบัน คือจิตที่เป็นปกติ เป็นกลางๆด้วยการมีสติรู้อยู่ นี่แหละ ถ้าเกิดเราคว้าเอาความไม่มีทุกข์ ในจิตใจในปัจจุบันแล้ว